สวัสดีพี่น้องประชาชนกันทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาชมรังผึ้งกันนะครับผม ซึ่งจะมีสี่ชนิดนะครับผมชนิดแรกผึ้งหลวง นะทุกคน ผึ้งหลวงจะเป็นรังที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ผึ้งใหญ่ที่สุดผึ้งชนิดที่สอง ผึ้งโพรงเขาจะชอบ อยู่ใน อยู่ในไหนนะอยู่ในโพรง แล้วก็หลุมนะ ผึ้งชนิดที่สาม ผึ้งมิมเขาจะชอบอยู่ รังเล็กรังเล็กตัวเล็กนะ หรือว่าเรียกเข้าเป็นผึ้งแมลงวันได้นะ อันนี้จะใส่ ผึ้งฝรั่งเขาจะชอบ เอามาทำมาเป็นน้ำผึ้ง จะมาดูในรังกันนะ ว่าจะมี ชนิดอะไรบ้างชนิดแรกนางพญา เขาจะคลอดลูกออกมา ชนิดที่สองตัวผู้ เขานั้นจะชอบ มาผสมพันธุ์แล้วเขาก็ จะดิสมอลเล่ตกพื้นนะครับผม ชนิดที่สาม ผึ้งงานเขานั้น จะเอาดอกไม้เกสรมา ให้เด็กๆกินนะครับผม อาเนต เอามาให้เด็กๆแล้วก็นางพญากินนะครับผม นะ แค่ เดี๋ยวก็จะหยุดได้ไหลนะดูรังผึ้งสิ นะครับผม รังผึ้งก็ใหญ่ไหมล่ะครับผม เป็นไงล่ะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมุมกล้องมาเป็นมุมกล้องเริ่มก่อนนะครับผม โอเค ฮานิต มีทั้งหมดเท่านี้แล้วจะบอกอะไรให้นะผึ้งผึ้ง กลัวควันนะแล้วมันก็จะเมาควันด้วยนะครับผม เห็นไหมว่าเขาเอาอันรังผึ้งมาได้ไงเพราะเขานั้น ให้ควันหลอกล่อนะครับผม bye bye แหละแค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน อี พี สองนะ bye bye